สวัสดีแฟนๆแอปสุดทุกท่านครับผมวันนี้พบกับผมตองอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องของอ่า Absolute Used Car นะครับหรือว่าทางช่องของ Kawklong แชแนลนะครับวันนี้นะครับท่านไหนกำลังหารถที่ผ่อนสบายๆประมาณ สี่พัน นิดๆนะครับวันนี้ผมจะขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับผม Mazda สอง Elegant Spirit ครับผม รถคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันครับผมเชิญครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับอ่าเข้ามาเลยนะฮะ คันนี้นะครับผม Mazda สอง Spirit นะฮะปี สองพันสิบ นะครับคันนี้สวยมาก ได้เดิมๆเบาะเดิมๆนะครับเบาะผ้านะครับ ทูโทนนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เต็มเลยนะครับครับผมตัวนี้นะครับ เป็น Mazda สอง นะครับ Spirit นะครับปี สองพันสิบ นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แรงๆไปเลยนะฮะตัวนี้จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันครับผมสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันของพวงมาลัย multifunction นะครับคือตรงนี้นะฮะ ก็จะใช้สำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเล่นนะฮะของตรงนี้นะฮะ เครื่องเล่นตัวนี้ก็จะมีเป็นวิทยุนะครับผม ก็ เราเร่งเสียงตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเคต่อไปอันนี้เป็นเรดิโอนะฮะต่อไปก็จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะฮะ เอ็ม พี สาม นะครับ อ่าต่อไปฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นแอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์หมุนนะฮะ อ่าถ้าเป็นตัว Max นะฮะอันนี้จะเป็นท็อปสุดเลยนะครับ ก็ มีแอร์แบ็กนะฮะคู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับอ่าก็เสริมความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอ่า อ่าตัวนะฮะที่จุดบุหรี่นะหรือว่าที่เสียบกล้องนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า รู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับมือถือนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนอยากเล่นเพลงจากมือถือก็สามารถเชื่อมตรงนี้ได้เลย อ่า ข้างในนี้สวยมากครับอันนี้เรือนไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นิดๆนะครับขาเดิมๆเขาก็ ดูแลรถอย่างดีเลยนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวไปดู ด้านหลังกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งเบาะด้านหลังนะว่ามันจะกว้างแค่ไหนนะครับ สำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับอ่า ก็ทางบ้านนะฮะลองดูนะฮะอันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อ่าความสูงผมแล้วก็ อ่าการนั่งนะฮะสมรรถนะในการนั่งก็โอเคถือว่ากว้างนะครับไม่แคบนะครับสำหรับ Mazda สอง ก็ด้านบนเพดานก็สูงอยู่นะฮะไม่ไม่ชนหัวนะครับอ่า ก็ถือว่ากว้างนะฮะในระดับหนึ่งของเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายรถกันครับผมไปเดี๋ยวไปดูด้านท้ายครับว่าความจุ เก็บช่องสัมภาระต่างๆนะครับว่ามันจะกว้างแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผมก็สามารถกดด้านตรงนี้ได้เลยนะก็เปิดท้ายออกมานะครับ อ่า อ่าลูกค้าทางบ้านดูนะฮะ อันนี้ท้ายเดิมหมดเลยนะฮะสังเกตดูนะครับ อ่าลองลอง ดูผ่านกล้องนะฮะอันนี้คมชัดแล้วฮะ ก็มุมต่างๆตะเข็บต่างๆนะครับได้เดิมหมดเลยนะฮะอันนี้รับรองไม่มีชนแน่นอนครับผม อ่าตรงนี้ฮะอ่า ไล่ไปตรงนี้เลยนะครับอ่า ดูกัน เต็มๆไปเลยนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะฮะ ตัวนี้ Mazda สอง Spirit นะฮะ โอเคมาดูความกว้างด้านในกันครับผม มา อันเนี้ยคือความกว้างของมันนะครับก็ ถือว่า อ่าเป็นช่องเก็บสัมภาระได้ อ่าพื้นที่เยอะอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นกระเป๋าหรือว่าไปตลาดซื้อของต่างๆนะครับก็ถือว่าอยู่ของได้เยอะฮะเดี๋ยวดู ยางอะไหล่กันนะครับผม ก็ เดิมๆเลยนะฮะ ยางอะไหล่ที่ขันล้อนะฮะแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่มีติดแก๊สแน่นอนครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อครับ มาดูด้านหน้ากันครับห้องเครื่องนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะฮะจะกริปแค่ไหนนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในเลยครับ อ่า ลูกค้าสังเกตห้องเครื่องได้เลยนะครับตัวนี้ห้องเครื่องสะอาดนะฮะไม่เป็นรอยสนิมไม่เป็นคราบน้ำมันแน่นอนนะฮะ อ่าเดี๋ยวกล้องแพนไปเลยนะครับ โอเค ดูน็อตนะฮะต่างๆนะครับอ่า แพนไปด้านนู้นเลยนะฮะ อ่า สังเกตได้เลยนะฮะอันนี้ ขนาดติดเครื่องแล้วนะครับถือว่าเครื่องเงียบระดับหนึ่งเลยนะฮะ นี้นะครับ Absolute อยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับท่านไหนสนใจผ่อนรถเบาๆนะฮะ สี่พัน นิดๆนะครับก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ Mazda สอง Spirit นะฮะขอเสนอที่ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้ ถือว่าผ่อนสบายๆฮะสำหรับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับใครสนใจหารถแบบนี้นะฮะไว้ใช้ไปตลาดไปส่งลูกไปโรงเรียนนะฮะช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับก็แนะนำผ่อนเบาๆก็เป็นคันนี้แล้วกันนะครับ ครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแนะนำรถคันไหนจะรีวิวรถคันไหนก็โปรดติดตามกันทางทุกช่องทางนะครับไม่ว่าเป็น YouTube หรือว่าทาง Facebook ของเพจร้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ